สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ในจาก joomlatrain.com นะครับต่อไปนะครับผมจะสาธิตนะครับการติดตั้งนะครับตัวโปรแกรม Joomla ว่าติดตั้งกันยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะติดตั้งครับเดี๋ยวเราต้องไปหาโปรแกรมมาก่อน ก็เปิดนะครับเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับขออนุญาตใช้ Google แล้วกัน เสร็จแล้วผมก็พิมพ์ลงไปครับ Joomla นะครับไปที่เว็บไซต์คือ joomlacorner.com นะครับก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์นะครับอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทยนะครับเสร็จแล้ว ก็เลื่อนลงมาครับมาที่นะครับ Joomla 1.5.xx นะครับเวอร์ชัน last นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคเสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ จะสังเกตได้ว่านะครับดาวน์โหลดจะมีด้วยกันอยู่ 3 รายการนะครับดาวน์โหลดแบบอะไรครับแบบ full ก็คือเวอร์ชัน 1.5.17 นะครับก็กดไปนะครับซึ่งเป็นไฟล์ zip นะครับกับนะครับที่เป็นอะไรครับจากอัปเกรดนะครับจาก 1.5.16 เป็นอะไรครับ.17 หรือ.15 เป็นจุดอะไรครับ 17 ที่เราสนใจตอนนี้คืออะไรครับเวอร์ชัน full ก็คลิกไปที่ดาวน์โหลด นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็นะครับจะได้ไฟล์ก็คือครับ joomla .15.17 นะครับ stable นะครับ full package ซึ่งเป็นไฟล์ zip อยู่นะครับเราก็แตกไฟล์ซะคลิกขวานะครับไปที่ extract นะครับ joomla 1.5.17 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 วินาทีโดยประมาณ โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับเราก็จะได้เลยครับ ไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ตามนี้โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ copy เลยครับคลิกขวานะครับเลือกคำสั่งครับ copy นะครับพอ copy เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องเอาไว้ในนะครับตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราครับที่จำลองไว้ก็คืออะไรครับ ดับเบิลคลิกไปที่ My Computer ได้เลยครับ W ถูกต้องไหมฮะW เสร็จแล้วก็ไปที่ var w w web เสร็จแล้วนะครับคลิกขวานะครับเลือกคำสั่งอะไรครับ paste ลงไป ปึ๊บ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 นะครับ หรือบางคนจะคัดมาเลยก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแต่ผมขออนุญาตแนะนำให้ใช้แบบ copy ก่อนนะฮะ พอ copy เสร็จแล้วค่อยไปลบทีหลังก็ได้ไม่ใช่ปัญหา จากนั้นนะครับอาจจะไม่จบอีกนะฮะ โอเคจากนั้นนะครับเราก็คลิกขวานะครับเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับ ตั้งชื่อลงไปครับผมตั้งชื่อว่า joomlatrain นะครับ .com นะครับผมจะตั้งเว็บไซต์ชื่อ joomlatrain.com โอเคนะครับเสร็จแล้วลองดับเบิลคลิกเข้าไปครับก็จะมีโฟลเดอร์ตามนี้นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ปิดไป เปิดนะครับเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับผมขออนุญาตใช้นะครับ Firefox นะครับเสร็จแล้วก็ลบทิ้งพิมพ์คำว่าอะไรครับ localhost ลงไป ปึ๊บก็จะมีนะครับเว็บไซต์ของเราหนึ่งเว็บไซต์ครับก็คือ joomlatrain.com ก็คือเจ้านี้แหละครับ นะครับคือเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปครับปึ๊บ โอเคครับมาแล้วครับขยายขึ้นมาเต็มหน้าจอครับเพื่อง่ายในการมองเห็นนะครับเสร็จแล้วนะครับสังเกตได้ว่าจะมีขั้นตอนทั้งหมดนะครับอยู่7ขั้นตอนคืออะไรครับเลือกภาษานะครับตรวจสอบการติดตั้งนะครับเลือกลิขสิทธิ์นะครับ Database นะครับอะไรทำนองนี้จนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่7ซึ่งอันดับแรกคือคุณจะต้องเลือกภาษาครับผมก็เลือกเป็นภาษาไทยเนาะนะครับเพราะผมถนัดภาษาไทยคลิกไปที่ภาษาไทยครับ เสร็จแล้วก็กดเลยครับถัดไป ปึ๊บ ต่อมาครับเขาบอกว่านะครับ มีอะไรครับ PHP มีหรือยังนะครับสนับสนุนอะไรครับพวก ไฟล์ compression ก็คือไฟล์ zip ไหมสนับสนุนพวกภาษา XML ไหม database มีไหมนะครับพวกนี้จะต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับห้ามเป็นสีแดงโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเป็นสีแดงติดตั้งไม่ได้นะครับเพิ่มว่าตอนนี้สีเขียวหมดผ่านกดถัดไปครับ ต่อมาครับข้อที่3ครับก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับซึ่งตอนนี้เป็นฟรีนะครับกดถัดไป นะครับต่อมาครับก็เรื่องของการติดต่อกับ Database นะครับเราใช้ Database ก็คือ MySQL นะครับก็ถามว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราอยู่ที่ไหนครับก็อยู่ที่เครื่องนี้ก็พิมพ์ลงไปครับ localhost นะครับ จริงๆแล้วนะครับเวลาที่ติดตั้งบนนะครับเซิร์ฟเวอร์จริงๆก็ใช้คำสั่ง localhost เช่นกันนะครับ ต่อมาครับชื่อผู้ใช้ในการติดต่อ Database ครับก็ root นะครับ ตามด้วยรหัสผ่านพอดีว่าผมไม่มีนะครับ แล้วก็ Database ที่เราตั้งไว้จำได้ไหมครับก็คือ joomla train นั่นเอง โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดไปที่ครับถัดไปนะครับถ้าติดตั้งได้นะครับมันก็จะไม่ขึ้น error ถ้าติดตั้งไม่ได้นะครับมันจะฟ้อง error ขึ้นมาทันทีนะครับกดถัดไปครับ โอเคครับไม่ฟ้อง error ผ่านครับตอนนี้ไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นครับกดถัดไปได้เลย เรียบร้อยนะครับ พอถึงขั้นตอนที่6เสร็จแล้วก็ถามว่าเว็บไซต์คุณชื่ออะไรผมบอกว่าอะไรครับ joomlatrain นะครับ .com โอเคนะครับมาแก้ทีหลังก็ได้ครับถ้าไม่ถูกต้องเสร็จแล้วอีเมลนะครับของผู้ใช้งานไอ้ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญยังไงครับเวลาที่เราเกิดปัญหาเช่นรหัสผ่านลืม นะครับหรือจำไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับคุณสามารถ reset password โดยใช้อีเมลตัวนี้แหละนะครับผมขออนุญาตใช้ yutct นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่ password นะครับ password ตั้งอะไรก็ได้ครับควรจะใส่อะไรครับตัวเลขตัวใหญ่ตัวเลขอักขระพิเศษนะครับห้ามเอาชื่อตัวเองห้ามเอาชื่อกิ๊กหรือเบอร์โทรศัพท์มาเป็น password รวมกันแล้วไม่น้อยกว่า7ตัวอักษรนะครับจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตตั้งแบบง่ายๆครับเอาสัก4ตัวอักษรก็พอ นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ confirm ครับ1 2 3 4รหัสผ่านนี้เอาไว้สับเลยครับเวลาที่เราไปแก้ไขนะครับข้อมูลระบบหลังร้านนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมติดตั้งนะครับข้อมูลตัวอย่างลงไปด้วยจริงๆแล้วไม่ติดตั้งก็ได้ครับแต่ถ้าติดตั้งนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ถ้าเราไม่ติดตั้งหน้าจอของเราก็จะโล่งๆโหลๆนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ติดตั้งให้ดูเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วโอเคนะครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายครับคือ7กดถัดไปครับ พอกดถัดไปเสร็จแล้วก็บอกว่าอะไรครับ จะให้จำ password ไหมผมบอกว่าจำแล้วกันนะครับขี้เกียจมาคีย์อีก แล้วก็ฟอร์มบอกว่าอะไรครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วคุณนะครับ แนะนำให้ทำการนะครับ ลบโฟลเดอร์ชื่อ installation นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ผมบอกว่าแนะนำให้ทำการอะไรครับ เปลี่ยนชื่อดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาเข้าล็อกอินนะครับ ให้ใช้ Account คือ admin นะครับ เข้าระบบหลังร้าน โอเค เสร็จแล้วผมก็ลองไปที่ดูที่หน้าเว็บไซต์ครับปึ๊บสังเกตว่าเข้าไม่ได้ครับ เหตุที่เข้าไม่ได้เพราะอะไรครับ เขาบอกว่าบังคับให้เปลี่ยนนะครับ ชื่อหรือไม่ก็ลบทิ้งโฟลเดอร์นี้ มันอยู่ที่ไหนครับเลื่อนหน้าต่างไปครับ ไปที่My Computer นะครับ drive W ว่า www นะครับ แล้วก็ joomla train นะครับ เสร็จแล้วลองหาโฟลเดอร์ชื่อ installation อ๋อเจอแล้วครับตรงนี้ ผมก็เปลี่ยนชื่อซะคลิกขวาเลือกคำสั่งอะไรครับ rename นะครับ ตั้งอะไรดี ขีดลงไปแล้วกันนะครับ joomla train นะครับ แค่นี้ระบบก็จะหาโฟลเดอร์นี้ไม่เจอแล้วนะครับ เสร็จแล้วปิดไปครับไร้ประโยชน์ เสร็จแล้วก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตัวนี้ครับ เมื่อได้ลบโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนชื่อ โอเค คลิกครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ถือว่านะครับเราติดตั้งนะครับตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็มาปรับแต่งกันนะครับ ว่าทำเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ